นี่สามโลแข่งไนแน่นี่โู้จะโอนแบบนี้ฮัลโสวัสดีพี่น้องตอนนี้มึงบรรยากาศเฮาเมืาาเม่อตื่นเอเลยพี่น้องมาแบบอวดเร็วแบบรีบด่วนรีบด่วนพี่น้องนี่พาหน่องเช่มาเกิดลูกพี่น้องหน่องเชาเจ็บท้องปวดท้องมากกันขึ้นเลยตอนนี้ตอนนี้เขากำลังมาหอด อมงมอบ้านของมอเขตบ้านเฮาพี่น้องถือว่าบุญใหลงไปหอดเมืองปวดท้องเดี๋ยวมาเูบ้านผสมกันพี่น้องมาดีมาลุ่นกันว่าสิได้ลานชายหรือลานสาวพี่น้องตอน,นเฮากมาา็มาหอดถือว่ามาหอดมือมอเลยแหละพี่น้องตอนนี้นี่ล่างก็เป็นองมอมอเมืองใหญ่แล้ว สาวกำลังเขาอของกอดพี่น้องกดท่องกลางคืน,นโอ้ยก็เป็นแลนมาเลยตุนเฮาก็มาห้องมอเป็นทีเรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุนกันพี่น้องาาม,มาสมาชิกใหม่เฮาสิได้ล้านชายหรือล้านสาวพี่น้องนี่พี่น้องที่เป็นห้องมอบ้านมากแม่ นี่คือก้างคืนมากันแมากันทองอามสี้ดไหมเป็นกลางคืนตอนนี้กำลังทำองค์ดนดนงนี่คือทำองคดแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาหลุนกันวิน้องอาจีไดาล้านไส้คือล้านสาวมากันสีหาคนไหม้ึงเมนี่พาน้องสาวมาก็ลูกเจ็บต่องเกิดกลางคืนโอ้ยมา เอาหลุดมาอยากกระทันหันเลยพี่น้โจดน้ำกับบร,รอิอาบไปตอนนี้กำลังขาของก่อนเยวามาลุดกันบอาบสีอะไร่าสดหลังา้งารลานทาตอนนี้กำลงังหมอเป็นตรวจเป็นเล็กเบิงว่าสีใดาขึ้นนี่ว่าเจ็บทีทแ,ลแล้วพี่นอ้องคิดว่าน่านสีไดขึ้นนี่เลเไหลขึ้นนี่ มอเปนว่าไดขึ้นเนี่ยน่านนี่นนี่มาลุนกันมาลุนกันมาจีด้านซ้ายด้านซ้ายตอนใส่มอเป็นว่าไกละลไกละละะอยู่มด้นอยู่ดนพี่น้องมาลุ้นกันมาอุ้มร้านเนาะรออุ้มร้านพี่น้อมากันคืนเลยนาก็ไปหามาด่วนเขาก็อยู่นอกาเลยอยู่นี

ตอนนี้ยังมาตอนนี้น,นะเดี๋ยวมาหลุนกันมาเบิรงกันพี่น,อน้องมาสีได้ผู้หญิงหรือผู้ชายนีแต่แบาเกิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าปลอดภัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มาเบิรง,ง,ง,งกันนัลล์ยังหายพี่น้องบนโอ้ยใหญ่ขาเกี่ยวเสียงกรกว่าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิรงกันเดี๋ยวมาเบิรงกันโอ้ยยินดาดราม่าแบาบไนบี่ลูกแคไดนเสียง อุ้ยหายตังค mm ์เลยพี่น้องบาวเอิ้นว่าน่ะสิเป็นผู้หญิงแต่พอเพิ่นว่าผู้ชายจะมาหลุ่นกันพี่น้องวันคิดว่านาสิเป็นผู้หญิงยินเสียงไห้พี่น้องเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาไม่รอบอันนี้ก็สามสี่ซีโมงพี่น้องตีว่าบ่ยาบคนนี้บวันนี้เสียงบ่ได้อยู่น้อง มันจำได้นะอาซาโลมเมตกระบาดจำไม่ได้อาบน้ำนี่ๆแต่ว่าเกิดง่ายอีไม่ต้มาทิใหม่นุ่มอุ้ยบวาหโหขาดเกิดมาหายกิงเสียงสองถึงกินเสียงก็ได้อยู่ไกลก็ได้นี้อยู่ใกล้เลยจะได้ยินเสียง คนหน่อยหายองเลยมาไปเนี่ยคุยิ่งคุยิ่งกระไดซับยิ่งซับใสจะเป็นองค์หมอบาทนี่น้องท่านลุปบ่เนี่ยใช่คือเปตีลอยเปห้งพอดไปเป็นตีลอยเป็นอุ้ยุยิงนี่น้องอ๋อนี กูซ้โลกเกิดไงเนาะือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์นักซามโลกเก่งเนาะคือพอคืแม่งต้องไดแล้วึแม้ต้งหลกพี่น้องคนใหญ่โล่อ้คนใหญ่่นาหมากะเทาโู่โอยยิงกีฬงขักอุ้นขักแน่ชวนนี่มาหาเพื่อนแล้ว่น้อง นี่คุณอุ้ยมิงิลวมาแล,ว,แลวงาหายกรบานีลกอับมาเฮือนแล้วมาแต่เส้าคุณอุ้ยพี่เนาอ่าอยากอยากอุ้ยปากบีมีนี่มีอยู่เียน,นันนันอยากคุณอยากกินแล้วคุณ ห่าหายแล้วโอ,อ้ยเสียงหายด้ะะนะหาดังเลยนเาทอะไรละอายนะกนะอนอนแล้วไปน,นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเวู้วเสมาส,กส,มสิกไงพี่น้นองตอนสาว วุ้บัก ngày ไหนเนี่ยเสียงดังบ่ดังกว่ากว่าคุณถ่านอผมผมนี่ันดำักโอ้ผมันัพี่น้องน้อนะบ้านงอ้กัไปทางใดเอาวน่องทางนี้แมมบมีมบไปนลพี่น้องกินอพอกันไหมกินนะ สวัสด <Bye. S 2> ีคุณป้าอายกำลังมาเอาหนองน่ะแทงบ่วหนองน่ะบัวแพงบัวว่าบัวแพงให้ป้าได้กับบัวแพงนะ